นะพระอาจารย์มหาต่อนะครับท่านมารักษาการ เจ้าวาดวัดแจ้งในการครับอาจารย์ฮะ
สาธุเจริญพรโยนุชา
โอ้วันนี้พอดีว่ามานะมาขอความเมตตาหลวงพ่อนะพระมหานะปลุกเสก ลูกสะกด
เจริญพร
แล้วปรากฏว่าผมได้เจอสิ่งที่ อยากจะพูดคุยกับ นะพระอาจารย์มากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหม เห็นแล้วเนี่ย แม่นะอันนี้เป็นกรุเลยนะนะต้องบอกว่าเป็นกรุและเป็นกรุทรงคุณค่าด้วยนะพระอาจารย์พระอาจารย์เห็นของเหล่านี้ตั้งแต่เมื่อไหร่พระอาจารย์
จริงๆพระอาจารย์ไม่ไม่รู้ว่า
อืม
วัดแจ้งในเนี่ย มีมีวัตถุเหล่านี้
ครับ
แต่ทราบว่า ในสมัยก่อนเนี่ย ที่วัดแจ้งใน ได้ทำ เหรียญหลวงพ่อเงินอยู่รุ่นหนึ่ง
อืม
ซึ่ง ถือว่าเป็นรุ่น สร้างอุโบสถ
ครับ
ในในในสมัย
อ๋อ
ทราบทราบทราบแต่ว่ายังไม่เคยเห็น
ครับ
ยังไม่เคยเห็น
อืม
แต่พอมาได้เป็น รักษาการเจ้าวาด
อืม
ก็เลยได้ ได้เห็น สิ่งเหล่านี้
อืม
แล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่มีค่า คู่กับวัดแจ้งใน
อืม โอ้อันนี้นะก็เกิดที่วัดแจ้งในเลย
เป็นการได้รับเมตตานะ
อืม
สมัยก่อนก็น่าจะเป็นท่านเจ้าคุณหลวงปู่ ชิโนรสธรรมมุนี
ครับ
หลวงปู่กับหลวงพ่อเงินเนี่ย ทราบว่าเป็นสหธรรมิกกัน
ครับ
เป็นชาวบ้านเราก็เป็นเป็นพระพี่พันเป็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 นพระเพื่อนกัน
ครับ
หลวงปู่เจ้าคุณมณีก็เลยน่าจะขออนุญาตหลวงพ่อ เงิน
อืม
ดอนเยหอม
ครับ
สร้างเหรียญ
อืม
รุ่นหนึ่งวัดแจ้งใน
อ่าฮะ
ในการ สร้างอุโบสถ
ครับ
ก็เลยปรากฏเป็นเหรียญเสมา
อือฮึ
ปรากฏเป็นเหรียญเสมาวัดแจ้งใน
ครับ
ก็ได้ไป ไปเจอโดย โดยความมหัศจรรย์
อือฮึ
แล้วก็คิดว่า ไม่ไม่ไม่มีหลงเหลือในวัดแล้ว
ครับ
เพราะว่าเป็นพระตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยกว่า
อืม
ไม่คิดว่าจะมีจะมีหลงเหลือในวัด
ครับ
แต่อาจจะเป็นด้วยบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อดีตเจ้าวาดหลวงปู่ก่อนท่านได้เก็บรักษาเอาไว้
ครับ
ก็เลยได้ได้ไปพบเหรียญหลวงพ่อเงิน
อืม
เหรียญเสมา
เหรียญเสมา
เจริญพรเหรียญเสมา
โอ้สวยมากนะฮะ นะบางเฉียบเลย นะบางแล้วก็นะนี่ คมสวย นะครับ ปีพศ
ราวๆประมาณน่าจะ ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
ตอนนั้นเนี่ยที่เขาบันทึกไว้มีองค์ไหนเสกบ้างครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยน่าจะมีหลวงพ่อแพร
อืม
วัดพิกุลทอง
ครับ
หลวงพ่อเงิน
อืม
ดอนยายหอม
ครับ
หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา
โอ้
แล้วก็น่าจะหลวงพ่อคูณนะ
โอ้
วัดบ้านไร่
ครับ
สมัยนั้นท่านดังแล้วปีหนึ่งสองเหรียญรุ่นแรกท่านดังแล้ว
อ๋อ ครับ
อ่า
อืม นะฮะ นะดูหน้าจอหน่อย นะฮะ
เป็นเหรียญเสมา
ครับ
แล้วก็ในยุคนั้นน่าจะมีสองเหรียญเหรียญหลวงพ่อเงิน
ครับ
เหรียญเสมากับ กับเหรียญเม็ดแตง
อืม
เม็ดแตงหลวงพ่อเงิน
อืมเม็ดแตงหลวงพ่อเงิน
อ่าเม็ดแตงหลวงพ่อเงิน
นี่นี่นี่ อ่าเม็ดเม็ดแตงนี่นะเล็กๆแบบเนี้ย นะสวยมากนี่เม็ดแตงหลวงพ่อเงิน
เกินพอ
นี่ฮะ อืม นะ อันนี้เราจำนวนเนี่ยเราได้เช็คหรือยังว่ามีสักเท่าไหร่
อันนี้อันนี้มีเหลือน้อย
น้อยนะอ๋อเหลือน้อยนะครับ
ยังเหลือเหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อยเพราะว่า
โอ้
ส่วนหนึ่งได้นำมาเพื่อที่จะ มอบวันพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่กร
อืม ครับ อืมนะสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราเจอค่อนข้างหลายอย่างใช่ไหมฮะ
โอ้เจอที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เก็บเอาไว้
อ่าฮะ
มากมาย
มากมายเลย
เป็นของสำคัญ
นะพระอาจารย์เข้ามาเนี่ยก็จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรักษา
เก็บรักษา
เพื่อเก็บรักษา
ต่อให้ ให้ทรงคุณค่าไว้เพราะว่าที่ที่เก็บเนี่ยเราเจอเราเจอยังไงอะฮะอยู่ในถังอยู่ในอะไรแบบนี้
ให้ คือที่เจอเนี่ยด้วยด้วยว่าได้ ไปตรวจดู
อือฮึ
ไปตรวจดู
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย สมัยนี้หายากแล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นสตังรู
สตังรูนี่ฮะ นะสตังรูครับ โอ้
เป็นเป็นเป็นสตังรู
นี่ สตังรู
เป็นสตังรูเขาเรียกว่า เหรียญรูโบราณ
โอ้
เหรียญรูโบราณเป็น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 แบบ
โหเยอะเลย นี่ฮะ เหรียญรูโบราณ นะนี่ โอ้
อย่างเงี้ยต้องเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
ให้
อืม
ให้เด็กๆเยาวชนรุ่นรุ่นหลัง
อ่าได้ศึกษา
ได้ศึกษา
นี่
เนี่ยสมัยก่อนมัด
โอ้สมัยก่อนต้องมัดอย่างนี้มั้งฮะเนี่ย
อ่า
เวลาไปซื้อของนะ
ใช่ใช่เลย
มัดอย่างเงี้ยไปซื้อเนี่ยเป็นอย่างนี้นะก็แบ่งออกมา
อ่า อันนี้อันนี้มีกี่เหรียญน่าจะสิบเหรียญก็ดีนะ
สิบนะน่าจะสิบสิบเหรียญฮะ
อ่า
อ๋อ สตังรู
ซื้อของ
นี่ โอ้โห
คนสมัยก่อนไปจ่ายตลาดน่าจะถือถือเป็นพวงอย่างนี้
นี่เป็นพวงอย่างนี้
เออ
โอ้นี่นะเป็นพวงอย่างนี้นี่
ประจังรูนี่ก็ยุคประมาณรอเจ็ดรอแปดได้ไหม
โอ้
อืม
นี่ นะสองสี่กว่า
อ่าของสี่กว่า
นะสองสี่กว่า นี่ฮะโอ้ยนี่นะถ้าคนที่เขาเออเนี่ยนะเขาก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเอาไปหลอมไปอะไรหมดนะโอ้โหเสียดายนะ
เสียดายถ้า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  จะเอาไปหลอมเป็นพระไปเสียดาย
เสียดาย
เก็บไว้อย่างนี้จะมีคุณค่ามาก
เออ มีคุณค่ามากเนี่ยโอ้โหนี่นี่พระอาจารย์
ยกยก จะจังดู
นี่ โอ้ยนี่เป็นพวงแบบนี้นี่ฮะ
เป็นคู่ถัง
อ๋อ
เป็นคู่ถังเนี่ย
เป็นคู่ถังเลย นี่ฮะโอ้
อันนี้อันนี้ไม่รู้เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะ
นะ นี่ฮะ โอ้โหนี่ช้างสามเสียน
ดูดิดูเรือนี่หนึ่งสตางค์จะทองเลยจะทองเลย
ช้างสามเสียนนะ
อืม
นะด้านด้านหน้าเขียนนะมีมีเลขห้าอยู่นะครับ นะห้าห้าสตางค์ฮะ
อืม
ห้าสตางค์ นี่ นะ โอ้โห นะ
มันเป็นเชือกน่าจะเป็นเชือกกล้วยเชือกอะไรนะร้อยรัดไว้ ระวางไว้ ทำพิพิธภัณฑ์
สยามอาณาจักร นะเขียนว่าสยามอาณาจักร
เคยเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
เคยเห็นเคยเห็นเหรียญนี้ไหมเคยเห็นไหม
ต้อง ต้องต้องเอ่อคน
หลวงวิชาเคยเห็นเหรียญแบบนี้ไหม
ไม่เคยเห็นเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาเหรียญพวกนี้แต่ได้เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ย นะช้าง ช้างสามเสียนนะครับด้านหลังอ่ะ นั้นถ้าคนที่ชอบเหรียญกระสาบนี่น่าจะรู้นะนะชอบเล่นเหรียญเก่าเนี่ยน่าจะรู้แต่ผมไม่ไม่ไม่มีความรู้เรื่องนี้ นะโอ้แต่สวยมาก นะทรงคุณค่าฮะอย่างนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
เป็นเหรียญเหรียญรู
เออฮะ
บ้านเราเรียกเหรียญรูเนาะ
อ่าฮะใช่
บ้านเราเรียกเหรียญรู
นะ ก็มีมีระบุไว้นะฮะว่า
มีพศ
ปีพศ
อย่างอย่างเหรียญนี่ก็มีพศ
จริงๆจริงๆก็มีหลายหลายหลายอย่างนะพระอาจารย์ นะโอ้เนี่ย
สองสองสี่เจ็ดสอง
เออเนี่ย มามาถึงในยุค ในยุคอันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็มีนะอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มใหม่ขึ้นมาแสดงว่าเขาเขาเก็บมาตลอดนะพระอาจารย์
โอ้
เนี่ย โอ้เหรียญ
อันนี้สองสี่หกสี่
สิบสตางค์อันนี้สิบสตางค์
อันนี้สองสี่สิบสตางค์ในสองสี่หกสี่
โอ้นี่ <laughs> ถ้าที่เขารับซื้อกันเนี่ยนะที่เขาโอ้โหนะผมว่านี่ มหาศาลเลยนะเนี่ย
อย่างนี้ต้องเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ลูกลูกรุ่นหลานได้ดู
โอ้โหนะฮะนี่ อันนี้อะไรอะพระอาจารย์
นั่งกวักเงิน
นางกวักก็มีนะเก่านี่ นางกวักนะแต่สิ่งที่ที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะก็มีพยัญพยัญเนี่ยพระอาจารย์โอ้เก่าเลยพยัญนี่เป็นหลวงพ่อเงินนั้นเนี่ย
ให้เงินหลวงพ่อเงินยันยายหอม
ชายธง
ถ้าดังคายคง
พระอาจารย์ชายธง
เมื่อ
นาหลวงพ่อเงินวัด
แต่ก็ไม่รู้ว่าปีไหนไหม
โอ้นาแต่เก่า
เก่ามาก
เก่ามากเนี่ยฮะ